บ่าวภูสวัสดีครับพี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนวทางนะครับของลาวพัฒนาประจำวันจันทร์ที่ สิบหก มิถุนายน สองห้า หกแปด นะครับ คำเตือนนะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับ สำหรับแนวทางนะครับของลาวพัฒนาของงวดที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมก็มาเข้าวิ่งเข้ารูดอยู่ที่เด่นหกวิ่งหกรูดหกนะครับ เจาะไม่มานะครับท่านผู้ชม เจาะอยู่ที่หกศูนย์นะครับมาหกหนึ่งหนึ่งหกนะครับผลก็คือหกสามศูนย์กับหนึ่งหกนะครับสายวิ่งสายรูดก็ไม่พลาดนะครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับของงวดประจำวันที่สิบหกนะครับ ลาวพัฒนา สิบหก ทับหกหกแปดนะครับ เด่น รอง เอ็ดก็จะให้เด่นอยู่ที่เก้านะครับ เก้ากับหกมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม จับคู่นะครับ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกห้า ก็หกแปดนะครับ จะมีตัวกันด้วยนะครับท่านผู้ชม เจ็ดแปด กับหนึ่งหนึ่งนะครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับ หนึ่งเก้าหก สองเก้าหก สี่เก้าหก ห้าเก้าหก เจ็ด เก้าหก แล้วก็แปดเก้าหกนะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเอ็กก็ขออวยพรให้พี่ๆน้องๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับรวยๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยทุกท่านนะครับเอ็กก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับกับแนวทางลาวพัฒนา ประจำวันจันทร์ที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกแปด นะครับแอดก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับแอดด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ